ได้เวลาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระที่ตั้งใจสดับรับฟังญาติโยมคณะอาจารย์และคณะนักศึกษาญาติโยมที่สดับรับฟัง ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามประการนี้จงดลบันดาลประทานพรอภิบาลปกปักรักษาครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระสงฆ์ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรม พวกเราทั้งหมดน้อมจิตถวายอุทิศเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคลแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ครบ6รอบ72พระวรรษารัชกาลที่10วันนี้ให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ บุญกุศลที่พวกเราร่วมกันสร้างบำเพ็ญให้เป็นไปในกาลครั้งที่พร้อมทั้งอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านเกิดสติเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในหลักสัจธรรมคำสอนเป็นแนวทางที่จะนำตนพ้นจากกองทุกข์ถึงสุขอันบวรกล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ได้ฟังธรรมีกถาจาก หลวงพ่อพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโร